City lights, they shine so bright, pulling me.
เฮ้ยวันนี้ดวงใครปังใครพังมาดูกัน เตรียมใจไว้เลยเพราะจักรวาลมีสัญญาณเด็ดส่งถึงคุณ คนเกิดวันจันทร์วันนี้พลังเริ่มใหม่มาเต็ม เหมือนจักรวาลบอกเลย อย่าเพิ่งถอดใจ คนเกิดวันอังคารวันนี้สู้เท่ากับชนะ แต่ปากอย่าแรงเดี๋ยวมีดราม่า คนเกิดวันพุธวันนี้มีลังเลนิด แต่ฟังหัวใจตัวเองไว้ สัญชาตญาณคุณแม่นกว่าที่คิดนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีวันนี้มีแสงนำทางให้ไปต่อ บุญเก่าหนุนแรงมาก ใครทำดีไว้จะเห็นผลแน่ คนเกิดวันศุกร์เสน่ห์แรงมากวันนี้ใครเห็นก็หลง ยิ้มไว้ดวงดูดพลังดีเข้ามาเอง คนเกิดวันเสาร์วันนี้มีเรื่องให้คิดเยอะหน่อย แต่พอเย็นจะโล่งใจเหมือนพายุผ่านไป คนเกิดวันอาทิตย์พลังแรงสุดในสัปดาห์ อยากเริ่มอะไรใหม่ จักรวาลเปิดไฟเขียวให้เต็มที่ ดวงวันนี้ใครโดนสุดกดหัวใจไว้เลย แล้วอย่าลืม ส่องดาวทุกวันได้พลังทุกเช้า อยากฟังเต็มๆ พร้อมพลังจักรวาลแบบจัดเต็ม กดไปที่ช่องส่องดาวฟังดวงเลยค่ะ เพราะที่นั่น ดวงคุณจะเปล่งประกายทุกวัน
Take me away. In your arms, I want to stay. Floating high above the lights. We're alive in neon night.